สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้อยู่กับ ช่องหนุ่มปุ้ย หรือปุ้ยเพดซะบูนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พาเพื่อนมาดูวิธีการปู ผ้ายางนะครับ ปูผ้ายางทำบ่อกุ้งนะฮะ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้พ่อกำลัง
เนี่ยไปกันที่แต่ห้องสด
ทำการปูผ้ายางนะครับทางไหน
จะดึงแหงหนังมันขึ้นไป เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่ไปอีก
บ่อนี้จากเมตรนะเพราะ
2 เมตรกว่า
อันนี้เป็นบ่อกบเก่านะครับ
ดึงขึ้น
เราจะทำโครงการเลี้ยงกุ้งนะฮะ กุ้งฝอยนะครับ
ดึงมาให้กันดึงมาให้กัน
มีคาดบ่ล่ะ
ฮะ
ฮะ นะฮะขนาดบ่ออันนี้แค่กว้าง2 เมตรนะ
เรียนแล้ว
โอ้เหลือครับ
เดี๋ยว
เห็นนะเพื่อนๆ นี่นะฮะ ง่ายๆครับ
เอาไว้ก่อน
ไม่ต้อง การที่เราปูนี่ก็คือเพื่อเราจะเก็บกักน้ำไว้นะครับ แช่น้ำไว้ประมาณ
เอา
1-2 อาทิตย์นะครับ เพื่อจะได้กุ้งลงนะครับ นี่เป็นขั้นตอนการปูบ่อ โอ้เหลือเพราะ เลี้ยงที่ไรจัง
เลยเรือจังเลย
เพี้ยเลยมาเพี้ย
แบ่งให้มันพอกัน
เพี้ยมันเลยมาเพี้ย
อ๋อมันบ่เลยมันบ่ได้ยุบลงยา น้ำใส่มันก็ยุบลงได้หรอมันก็ลงนิดนึง
โอเค นี่ ทางที่ดิ บ่คาดติ มันต้องเอาน้ำใส่เลยวะปุ้ยว่า
เดี๋ยว เก็บเข้าไปแล้ว
เลี้ยงอย่างไรนะเลี้ยงอย่างเลี้ยงกุ้งเลี้ยง
เลี้ยงกุ้งหมด เดี๋ยวพันตรงน้อยกันพัน ตรงนี้พันตรงนี้ พันตรงนี้
พัน นะครับ
วางนี้วางลงเข้าไปก่อน
พันไว้ก่อนแต่ต้องเติมน้ำต้องเติมน้ำ
วางเอา
เรียบร้อยครับเพื่อนๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่นะครับ เพื่อ จะได้วัดผ้านะฮะ ให้ผ้ามันยุบลง นี่ ประมาณนี้นะฮะ
บ่มวยเตียวผม
เอาน้ำ
ฮะ
มีลมมีบ่ละ
มวยเหรอ
บ่ล่มหรอก เดี๋ยวพ่ออี เอาห้าลักตอก
บ่ให้มันอันนี้นะ
บ่ต้องใส่หลายน้ำมะ ใส่หลาย มันง่อย
รู้รักหมดแล้ว
นะ ใส่สักซอกหนึ่งก็พอแล้วกุ้งนะ
นั่นมันนั้นเดี๋ยวมันบ่แม่นแตกมุมเนี่ยมันดันข้างอ่ะ
ดันข้างน้ำมันไหลโพดเลย
แล้วก็น้ำก่อน
ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนเอาน้ำใส่ครับง่ายๆครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ่อที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วเลี้ยงกุ้ง เอากุ้งลงเรียบร้อยนะครับมาดูว่ามาเป็นยังไงนะฮะนี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ แล้วบ่อแบบนี้เราจะ ไม่ต้องขุดลงไปในดินนะฮะ แค่ตอกหลักนะ ตอกหลัก ล้อมไว้นะฮะ สังกะสีล้อมไว้แล้วก็ใช้ผ้าดำขึงเลยนะฮะแล้วเติมน้ำนะฮะ
กุ้งครับกุ้ง
นี่นะฮะ
กุ้งกินข้าว
นี่ดูการ ให้อาหารกุ้งนะฮะ แม่ มันไม่มีอะไรปิดโกโปร <laughs> ที่จริงมันลงได้นะครับน้ำแต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่าอ่ะดูนะฮะอันนี้เป็นที่ให้อาหารกุ้งนะฮะ นี่ที่ให้อาหารกุ้งนะครับดู เรายกขึ้นมาได้นะฮะ ให้ข้าวเจ้านะฮะนี่ข้าวปั้นเป็นก้อนนะฮะโคตรกุ้งเต้นดองแดงดองแดงเลย เขากำลังกินข้าวนะครับ บ่อนี้ปล่อยไปแล้วนะฮะประมาณ1 โลถึง2 โลนะฮะ ก็จะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผม
ศึกษาดูงานได้นะครับ
ครับผม นะ
โอ้โหนี่
ใช่ไหม
เต็มเลยครับเต็มเลย
นี่มาดูครับ มาดู
ตัวใหญ่ๆครับผม
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่ใช่ปะ ก็ตัวใหญ่น้อยมิน
กุ้งของ นี่
โอ้ยมันมีกล้ามก็มีก็ ดูฮะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะฮะ กุ้งเต็มเลยนะฮะ มันจะอยู่ตามมุมนะฮะ
เนี่ยมันจะหยุดตามเงาไม้
มันตายไม่ตายหรอกกันมันตายมันตายแล้วนี่มัน 10 กว่า
โอ้พอ แสดงว่ามันมักน้ำลึกหรือเปล่าเนี่ย
มัน 10
ต้องน้ำ
ตอนนั้นพอใส่น้ำตื้นไปนะ เนี่ย มือ
นี่กำลังทำ
มันบ่ตายมันตายมันตายแล้วนะ
กำลังวิจัยกันอยู่นะฮะ
10 กว่ามือแล้วก็ท่านบอกให้ออกซิเจนนะแต่ก็มีน้ำเนี่ยพ่อตกตมานะ เนี่ยอยู่ถึงนะ แต่เพิดวาวตัวคุณมันก็โจกออกมา
อุปกรณ์ให้อาหารกุ้ง <laughs> ไว้อยู่ด้านหลัง
นี่นะฮะ เป็น อันนี้เป็นให้อาหารกุ้งนะครับเราจะ
ให้อาหาร น้ำมันจะบ่เสียไง
น้ำจะไม่เสียนะครับเพราะว่า
เราสามารถเอาออกได้
ให้กุ้งมันกินในนี้เราก็ยกขึ้นได้นะครับ นี่นะอยู่ตามมุมนี้
โอ้นี่
นี่วินเยอะ
มุม
ว้าอุ้ย นี่กุ้งเห็นไหมเห็นไหม
กลางคืนจะเห็นนะครับ เอาไฟส่องนี้เห็นเลยนะ
ต้องมาดูกลางคืนเนาะ
นี่
เดี๋ยวกลางคืน
ครับ
นะฮะจะอยู่ตามมุม อันนี้เป็นบ่อที่เราทำ เสร็จเรียบร้อยนะครับทดลองเลี้ยงนะครับเลี้ยงแบบตามธรรมชาตินะ ก็อาหารก็คือให้เป็นข้าวเจ้า ไข่นะฮะ ส่วนบ่อนี้บ่ออึ่งนะครับ เหมือนอึ่ง ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับเพื่อนๆผมก็เลยเอาปูมาลงไว้นะฮะ อึ่งไม่สำเร็จนะครับ นะ ก็คือว่ามันมีหลายปัจจัยนะครับอึ่งเลี้ยงยากหน่อยนะ เราต้องศึกษาดีๆใหม่ก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับบ่อเรายังว่างเราก็ลง ปูไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งปูลงมานะฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเอาน้ำลงบ่อนะฮะ เอาน้ำลงบ่ออันนี้เป็นบ่อใหม่นะครับ
อุ้ยมาย้อนทางนี้ได้
เดี๋ยว
ทางนั้นปล่อยมัน ทางข้ามคนนะ
ฟังเลย
ทางข้ามคนนี้แหละแล้วย้อนแล้วพอแล้ว นี่แต่พอย้อนมันนี่ลง เดี๋ยวให้ยางมันใส่เข้าไป นี่แล้ว นั่นมันขยับลงแล้วมันขยับลง
ทดลองเราใส่น้ำนะครับ น้ำเป็นน้ำบาดาลนะครับน้ำอันนี้ ไอ้มินจับพันไว้
อย่าให้ตุ๊ดมันได้
ให้ตูดมันได้ก่อน ของหัวตึงอะของมุมหัว
แมนของมินมินบ่ละมินบ่
มินแล้ว
ถ้ามินก็ย้อนหนังห้องมันละ บ่มีหรอกพอแล้ว
พอแล้วอันนี้
ได้
ให้ตีนมันได้ก่อนแล้วเราค่อยแปลงเอา ให้ตีนมันเป็นสี่เหลี่ยมก่อนอ่ะ นะฮะ
เดี๋ยวให้น้ำควยของล่างตีนมันก็ได้ค่อยดึงข้าง
โอเค น่าจะได้นะฮะ
นี่มันมุม